เจ้าสาวเพิ่งแต่งงานใหม่ วันรุ่งขึ้นเกิดอาการปวดหัว ก็เลยไปหาหมอ หลังจากหมอตรวจเสร็จ หมอบอกว่า คุณมีอาการแพ้ยา ไม่ทราบว่าไปกินยาอะไรมา สาวเจ้าตอบอย่างอายๆว่า กินยาคุมกำเนิดค่ะ แล้วกินไปกี่เม็ดล่ะครับ กินสิบเม็ดค่ะคุณหมอ อ้าว แล้วคุณไม่ได้ดูเอกสารกำกับยาเหรอ หญิงสาวไม่กล้าสบตาหมอ แล้วก้มหน้าพูดว่า ดูค่ะคุณหมอ เอกสารบอกไว้ว่า ให้กินครั้งละหนึ่งเม็ด